Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Nicky เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเอารถ tier ล่างๆ รถ tier เล็กๆ มารีวิวให้ชมกันนะ นานๆเลยไม่ใช่นานหรอก นี่นี่เป็นครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยที่ผมเอารถ tier สาม มารีวิวนะครับ เพราะว่าปกติผมไม่เคยรีวิวรถ tier หนึ่ง สอง สาม เลยนะ มีเล็กสุดน่าจะเป็นลุช tier สี่นะครับ เคยเอามาลงครั้งแรกจะเป็น ที หนึ่งนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เชิงว่ารีวิวนะ อันนั้นเหมือนกับว่าเป็นการ เป็นการแนะนำการเล่นเกมอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ คันนี้นะเป็นอ่าพรีเมียม tier สามนะ ชื่อว่า BT-7 Artillery นะครับ มันจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น รถ Artillery อ่ะมันก็คืออัตราจรหรือว่า เอส พี จี นั่นแหละนะครับ แต่ก่อนเนี่ย Wargaming เนี่ยเขาใช้ เขาใช้ชื่อของ รถประเภทนี้ว่า Artillery นะครับ ที่ที่หลายๆคน ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในไทยเนี่ยที่ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า Arty กันนั่นแหละนั่นแหละก็คือรถ เอส พี จี ในปัจจุบันหรือว่าจอในปัจจุบันนะครับ ตอนหลังได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็น เอส พี จี ขึ้นมานะครับ คันนี้เป็น Artillery นะ แต่ว่า ในตัวเกมเนี่ยเขากำหนดให้มันเป็นรถถังเบาซะนะครับ เป็นพรีเมียมนะครับถามว่าผมได้มายังไงนะครับ ก็คือ คันนี้ได้มาฟรีนะครับ ก็คือต้องเป็น คนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ ผมได้ข่าวมาจากเซนนะเซนเขาเอามาโพสต์ในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในกลุ่ม World of Tank Thailand Community นะครับ ก็เอาเขาเอามาโพสต์นะครับ เป็นข้อมูลเอามาโพสต์ว่า ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าใครที่เปิด ไอ ดี ใหม่ สมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ แล้วก็ใช้โค้ดที่เขาให้มาเนี่ย เนี่ยนะฮะ ที เอ เอ็น เค ห้า เอฟ บี พี อาร์ เนี่ยนะครับ เอาโค้ดไปใส่เนี่ย ก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะ เป็นบัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน เป็นทอง หนึ่งพัน ทอง แล้วก็เป็นรถถังบวกกับลงรถ เป็นรถถังก็คือ BT-7 Artillery คันนี้นะครับ ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า เวลาไทยนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าคุณต้องไปสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วเอาโค้ดตัวนี้ไปใช้ มันถึงจะได้นะ เพราะฉะนั้นคนที่ คนที่ มี ไอ ดี เก่าอยู่แล้วก็ ไม่ต้องไปสมัครก็ได้นะ คือถ้าคุณไม่คิดจะ ไม่ไม่ไม่คิดจะสมัครใหม่ก็จะไปสมัครให้มันเปลืองทำไม แต่สำหรับคนที่ยัง ยังไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วอยากจะเล่นเกมนี้นะ นี่คือโอกาสทองของคุณเลยนะ ว่า คุณจะได้ทองฟรีๆเลย หนึ่งพัน แล้วก็ได้บัญชีพรีเมียมไปใช้ด้วยนะ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ได้รถพรีเมียม tier สามไปเล่นด้วยนะ ซึ่ง ที่ผมเอามารีวิววันนี้ก็เพราะว่าไอ้คันเนี้ย ที่ผมเอามาเล่นเนี่ย มันตอนแรกผมไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ไม่ได้สนใจอะไร พอมาเล่นปุ๊บ เฮ้ย มันรถแบบมันดีอะเล่นสนุกมากแล้วก็ เล่นง่ายดีนะ ผมเล่นไปห้าเกม M แตกสามเกมอย่างเงี้ย <laughs> เออ วันนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ มา เริ่มจากสเปครถกันคร่าวๆกันไปเลยนะ เพราะว่า tier สามไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอช พี อยู่ที่เอ่ออยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับ เกราะตัวรถนี่ ด้านหน้ายี่สิบด้านข้างสิบเก้าด้านหลังสิบสามป้อมปืน ด้านหน้าและด้านข้างสิบห้าด้านหลังสิบสามนะ ความเร็วนะครับ ความเร็วของมันอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลังยี่สิบ แรงม้าคันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเลยนะ คันเล็กๆขนาดนี้นะห้าร้อยซึ่งน้ำหนักตัวรถมันอยู่แค่ สิบสามจุดเจ็ด ตันเท่านั้น มันก็เลยมีกำลังจำเพาะนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า แรงม้าต่อตัน คือมัน เรียกว่า ออกตัวแทบจะยกหน้าเลยกันกันเลยทีเดียว คือแรงแรงม้าดีมาก แรงม้าต่อตันดีมากนะครับ ออกตัวโคตรดีเลยนะ แทบจะยกหน้ากันเลย ความเร็วทำได้ห้าสิบเอ็ดคือแบบพอให้มันไปปุ๊บเนี่ยมันวิ่งปื๊ดขึ้นห้าสิบเอ็ดเลยนะครับ การซ่อนตัวคันนี้ตอนนี้นะผมมีมันมีพลรถอยู่สามคนนะซึ่งมี skill พรางอยู่สองคนนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะการซ่อนตัวค่อนข้างดีเลยนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด นี่ยังอัพไม่ไม่สุดนะเนี่ยแค่สองคนเท่านั้นนะ การซ่อนตัวดีมากการตรวจจับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบหกนะครับซึ่งการตรวจจับค่าเดิมๆมันอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบก็ tier ล่างๆมันก็จะมองแบบไม่ได้ไกลมากหรอกมันก็จะมองประมาณนี้แหละนะครับ อุปกรณ์ผมก็ติดติดตามแบบตามมีตามเกิดนะว่ากันตรงๆนะมีพาเอ่อมีอะไรนะผ้าคลุมนะตะข่ายพรางตัวนะครับมีพัดลมอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับส่วนลูกกระสุนเนี่ยมันจะมีสอง สองประเภทก็คือเป็นลูก เอช อี กับลูกเจาะเกราะ ผมยัดลูก เอช อี อย่างเดียวเลยนะฮะล้วนๆไปเลยลูกละสามสิบแปดเองนะครับยุทธปัจจัยก็เอาไปธรรมดามากๆนะครับ ปืนมาดูปืนกันนะปืนที่มันใช้เป็นปืนขนาดเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับ มีการเจาะเกราะอยู่ที่สามสิบแปด ถ้าเป็น ลูก เอ พี ก็สามสิบเจ็ดผมก็ใช้ เอช อี อย่างเดียวครับเพราะว่ามัน damage เฉลี่ยอยู่ที่นัดละหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับแต่ถ้าเป็นลูก เอ พี นี่หนึ่งร้อยสิบนะครับเล่นลูก เอช อี ดีกว่าฮะสนุกกว่าเยอะเพราะว่าลูกเวลามันยิงมันจะช้าๆแล้วก็ย้อยๆหน่อยนะครับ เอ่อ เวลาโหลดมันอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นนะมุมกดน้อยหน่อยฮะลบห้ามุมเงยสิบห้าเวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดสองห้า วินาทีส่วนความเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก ก็คือมันไม่ค่อยแม่นนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ จะวิ่งไล่ยิงเขานั่นแหละเออวิ่งไล่ยิงตูดอะดีสุดนะครับส่วนพลรถเนี่ยมีสามคนมีผู้การมีพลปืนแล้วก็พลขับนะครับผู้การผมก็ยังอัพ Sixth Sense ยังไม่เต็มนะพลพลปืนกับพลขับก็ยังอัพ พลางอยู่ก็ยังไม่เต็มนะคันนี้ก็เอาไว้เล่นเก็บตังหาเงินอะไรเงี้ยสนุกสนุก เจอสูงสุด tier ห้าก็ยิงตูด tier ห้าได้นะ คือลูก เอช อี ยิงยิงได้หมดอะเข้ามากเข้าน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เออ เดี๋ยววันนี้ก็ tier ล่างๆนะ ก็ให้ดูกันสักสามเกมเพราะว่า tier เออเพราะว่าเกมเกมหนึ่งมัน แป๊บเดียวอะแป๊บเดียวมันก็ แป๊บเดียวมันก็จบเกมแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชักช้าอะไร แต่บอกได้เลยว่าคันนี้ที่ให้มาฟรีเนี่ย สนุกสนุกมากนะ ได้บัญชีพรีเมียมอีกต่างหาก ได้ทองอีกต่างหากนะ ซึ่งผมก็เอาไปใช้นู่นใช้นี่ไปแล้วนะ บัญชีพรีเมียมผมก็เติมนู่นเติมนี่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะ เยอะแยะไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวไปดูผมเล่นนะสามเกมสนุกสนุกกันนะ เชิญชมครับ มาครับในเกมแรกนี่เรามาเจอกับ tier สี่นะฮะ มีจอนด้วยข้างละสองคัน ซึ่งผมไม่ได้ใส่ใจนะ จอนเจินอะไร <laughs> จอนยิงผมโดนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ เร็วและคล่องขนาดนี้นะครับ ดูมันออกตัวปั๊บนี่ขึ้นไปสี่สิบแล้วสี่สิบ ห้าสิบแล้ว <laughs> ไวมากครับ แล้วก็โหลดอยู่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นนะ แต่เป้ามันจะใหญ่หน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็เวลาจะยิงจะยิงอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปใกล้หน่อยแหละ ไม่งั้นก็ รอมันหุบหุบเป้าหน่อยนะฮะ ไปครับลุยครับ ไม่สนใจนะสกิล skill ไม่สนใจอ่าทางนี้มีนะ เจอใครก็ ยิงหมดอะ ไล่ยิงหมดอะ แน่มาแล้วนะฮะ Panzer ไอ ซี ออกมานี่โดนแน่ ดุมเข้าไป <laughs> ร้อยสี่สิบเก้าฮะ โหลดไวนะ มันโหลดไวด้วยนี่สองนัดนี่เดี้ยงแน่นอนนะล็อกเป้าเลย ดุมโอ้โหไม่ รออีกสี่วิแป๊บหนึ่ง ยิงไม่โดนด้วยนะ ผมไวกว่า เรียบร้อยครับ ยิงแล้วหนีฮะ ยิงแล้วหนี เฮเซอร์ยิงผมไม่ทันนะ <laughs> ตัวปวดเลยตัวนี้ ปืนนี่แบบ เข้าทุกนัด Panzer สาม อี สามสิบเอ็ด คือถ้ายิงด้านด้านหน้าเนี่ยมัน มันก็จะแบบได้ damage น้อยหน่อยนะ เนี่ยมันไม่ค่อยแม่นเห็นไหม เป้ามันใหญ่ด้วย ยิงหัวครับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ยิงโดนส่วนบางๆในแบบเรียบร้อยหมดอะ มาเดอร์มาเดอร์ทูนี่แบบนัดเดียวอาจจะจอดได้เลยนะเนี่ย ถ้าโดนแบบบางๆเนี่ย นั่นไงร้อยหกสิบห้า <laughs> สนุกดีนะ ทียี่แปดครับไบดิ้ง อุ้ย โดนสวนเหมือนกันนะ ไปครับ ไปหาที่อื่นยิงต่อนะ เราคล่องอยู่แล้ว เด็กแว้น เด็กแว้น เด็กแว้นพกปืน พกปืนโต <laughs> ปืนขนาด เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรใช่ไหม เฮ้ย มันก็ใหญ่อยู่นะสำหรับ tier ล่างเนี่ย เพราะส่วนใหญ่เขาจะเล่นปืนกลกันไง เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบแปด อืม เป้ายังใหญ่อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง เล็งท้ายไว้ก่อน เปรี้ยงเข้าไป โอ้โห นี่เขาหนาจริง อันนี้หนาจริง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บ อุ้ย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  โอ้ โดนใครเก็บไปไม่รู้นะ จอนใครจะเป็นจอนนะ นิ่งจัด โคเนนเตอร์ครับ โอ้โห ห่างไกลเหลือเกินนะ ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย ขยับเข้าไป ยิงหัวเลย ยิงท้าย ห้าสิบเจ็ด รอแป๊บ รอแป๊บ ยิงท้าย โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนได้ไง <laughs> ยิงหัว ยี่สิบหก อุ้ย โดนสวนเหมือนกันนะ ก็เล่นลูก เอช อี เหมือนกันนะ ดี ดับเบิลยู สอง ครับ ยี่สิบสอง คือเล่นลูก เอช อี มันดีอย่างนะ คือมันโดนแล้วมันก็เข้าทุกทุกดอกอะเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ ดี ดับเบิลยู สอง อีกที มัน snap ไม่ได้นะ เพราะว่า มันเป้ามันใหญ่อะเป้ามันใหญ่มากนะ ล็อกเป้าไว้ก่อน หลอกล่อไว้ก่อน ผมเหลือเลือดอีกแค่สิบเอง จะตายอยู่แล้ว อ้าวเขายิงแล้วนะครับ โอ้โห ดักไว้ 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 ซะหน่อย ไม่ได้ damage นะ แต่ว่า track น่าจะขาดนะ เรียบร้อยครับ ก็ได้ assist ไป <laughs> จอนครับ โอ้โห สองคันเลยอยู่ตรงนี้หมด เอ้า มีใครยิงด้วยก็ไม่รู้ มองไม่เห็น เดี๋ยวเล็งก่อน เล็งป้อม เล็งป้อม นี่นัดเดียวฮะ เล็งป้อมทีเดียว แปดสิบแปด แปดสิบแปดนี่หว่า โดนซาก ลาโก้ทางนี้ครับ ทางซ้ายลาโก้ อ้าว ไม่ทัน ขันสุดท้ายครับ เซกตันทู แอบไปหลอยยิงตูด ล็อกเป้าแล้วยิง สี่สิบสาม เรียบร้อยครับ ดูคะแนนกัน ในเกมแรกครับ M แตกไปเลยนะ เกมแรก เกม เกมแรกนี้ M แตกไปเลยนะ Hand of God มาด้วยนะครับ ได้ Bruiser ได้ Fighter แล้วก็ Fight for Effect นะครับ ได้เงินมา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า นะครับ ค่าประสบการณ์ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก อันนี้เป็นบัญชีพรีเมียมนะครับ อย่างที่บอกนะว่าเขาให้บัญชีพรีเมียมมาด้วย เจ็ด วันนะ เพราะฉะนั้นใครที่สมัครใหม่ได้รถคันนี้ได้ลงรถมาก็ได้บัญชีพรีเมียมมาด้วยนะ ก็เนี่ยฮะ tier สามนะ ได้มา สองหมื่นเก้าพัน ไม่น้อยนะ ไม่น้อย ยิงไป เก้าร้อยหนึ่ง นะครับ <laughs> kill ไปสี่คันนะ ค่าประสบการณ์เพียวๆนี่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ นะ ถือว่าสูงนะ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด เข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบสาม damage รวม เก้าร้อยหนึ่ง นะครับ assist ไปอีก สามร้อยเก้าสิบสี่ นะ อ่าได้เงินมา สองหมื่นเก้าพัน หักค่าซ่อมไป ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ากระสุน เก้าร้อยสิบสอง นะ เหลือเงินมาใช้หน่อๆเลย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ของฟรียังมีในโลกนะ ของฟรีแล้วก็ยังดีด้วย <laughs> ใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวฮะ เกมเกมพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็ทำตังค์ได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันต่อเนื่องเลยนะครับ เชิญชมครับ ในเกมที่สองครับก็มาเป็น top tier กันบ้างนะ อยู่ในห้อง tier สามนะครับ แล้วก็อยู่ใน map เหมืองหรือว่า map mine นั่นเองนะฮะ วิ่งขึ้นข้างบนนี้ไหมเนี่ย เร็วอยู่แล้วนะ ขึ้นข้างบนได้ขึ้นไปฮะ มีจอนด้วย แต่ผมไม่ไม่ซีเรียสเรื่องจอนอยู่แล้ว จอน tier ล่างๆไม่ค่อยแม่นนะ แล้วผมก็ไม่ได้อยู่นิ่งขนาดแบบต้องให้จอนยิงนะ รถมันคล่องขนาดนี้ก็วิ่งฮะ ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ วิ่งขึ้นเนินเลยฮะ วิ่งขึ้นเขาเลยฮะ ใครโผล่มายิง ล็อกเป้ายิง โอ้โห ร้อยแปดสิบแปด <laughs> เฮ้ยสะใจดีสะใจดี เราเร็วด้วยนะ เราเร็วด้วย มุมมุมกดไม่ได้ มุมกดไม่ได้นะ ยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะ Panzer สามสิบห้าที โดนแล้วแท็กขาดนะเล่นลูก เอช อี มันดีอย่างเงี้ยฮะ โอ้โห แอล ที อาร์ ขึ้นมา tier หนึ่งมาด้วยนะ อีกสักดอกที่ สี่สิบห้านะแล้วสี่สิบกว่า สี่สิบกว่า ผมเห็นจอแล้วฮะ เวสเปอร์ฮะ ล็อกเป้าไว้ก่อนเลย จัดจัดการจอนก่อนเลยฮะ นิ่งๆเลยเนี่ย ล็อกเป้าแล้วยิง เรียบร้อยครับ นัดเดียวอยู่เลย Cruiser สี่ โอ้โห เลี้ยวไปไหนอะพี่ <laughs> พี่เลี้ยวผมก็ยิงไม่โดน ผมไม่ยิงแล้ว มันไกลนะ มันไกล มันหวังผลยากนะฮะ รถคันนี้แบบต้องการเป้าแบบนิ่งๆ หรือไม่ก็ระยะใกล้นะ ถึงจะโอเคนะ ตรงนี้ดีกว่า Medium ทู ใกล้ตายแล้ว แล้วก็นี่ Panzer สาม อี โอ้โห โดนเข้าไป หกสิบเก้า เหลือไว้ทำไมแค่สอง จัดไปอีกดอก เอามุมกดไม่ได้ ลุยไปเลย เรียบร้อยครับ โดนสวน เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ใครนะ ทีมเดียวกันยิงกันเองซะงั้นนะ นำครับ ตอนนี้นำโด่งเลย แปดต่อสี่ครับ ยิงไปห้าร้อยกว่า วิ่งหาได้ยิงเลยนะตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมาก วิ่ง วิ่งไปแล้วก็หาที่ หาคันให้ยิงอ่ะ ยิงเสร็จก็ ไปหาที่ใหม่ น้องๆหลายคนบอกว่าพี่เล่น tier ล่างๆให้ดูบ้าง วันนี้ได้ดูกันสะใจแน่นอนนะ ลุย นี่เนี่ยวิ่งยิงไปเลย ไม่สนใจ เขาไม่มองผมด้วยเมื่อกี้ Panzer ทู ครับด้านหน้า โอ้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 โดนเอาเอาหินบังหน่อยหลบหน่อย โอเคครับเราต้องแบบเล่นระยะแบบใกล้ๆหน่อยประชิดหน่อย บึ้ม เอ้า ใครยิงวะ มันแย่งเรา แย่งเราเฉยลุย <laughs> นี่ตรงนี้ยังซ่อนอยู่เลยเอาโถโดนแย่งอีกแล้วนะ ไม่ได้มาวิ่งชี้เป้าเนี่ยแต่มายิงกันเนี่ย มาเดอร์ทูครับ ล็อกเป้าไว้ก่อนนะ เขากำลังหนี โอ้โห จะทันกับเขาไหมเนี่ยวันนี้ เหมือนวิ่งมาชี้เป้าให้ซะงั้นนะได้ assist ไปเรื่อยๆเลยสามร้อย สามร้อยสองแล้ว assist ยิงไปห้าร้อยสี่สิบสอง เอ็ม สอง Light ยิงครับ ล็อกเป้าแล้วยิงไม่โดนหรอกคือเป้ามันใหญ่อะเราก็ยิงยิงเผื่อเผื่อฟุกไง นี่ต้องบรรจงขนาดนี้เนี่ยอ่าเนี่ยเล็งดีๆแล้วก็ โอ้โหเก้า <laughs> เก้า อาเล็งหัวหน่อยเอออย่างนี้สิ โอเคครับผม ในเกมที่สองก็ M แตกอีกแล้วนะครับได้ A Tanker มานะครับได้ Bruiser ได้ Fighter ไฟฟอยเอฟเฟกได้เงินมา สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสอง ครับประสบการณ์ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมนะตามที่บอก ยิงไปหกร้อยหกสิบสองนะ kill ไปสี่คันครับประสบการณ์เพียวๆแปดร้อยหกสิบสาม ยิงไปสิบห้านัด เข้าเป้าสิบนัดเจาะเกราะสิบนัดนะ damage รวมหกร้อยหกสิบสอง เอ่อ assist ไปอีกสามร้อยแปดสิบแปดเงินที่ได้มา สองหมื่นสี่พัน นะได้อันนี้ได้จากที่เพื่อนเราอ่ะยิงยิงผมอ่ะเออนัดนั้นนะนะก็ได้ให้เขาเฉ่งเข้ามาให้ก็รวมเป็น สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสอง นะ หักค่าซ่อมไปสามร้อยยี่สิบห้านะถูกมากนะค่ากระสุนห้าร้อยเจ็ดสิบเหลือเงินมาใช้หน่อๆเลย สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะเรื่องเก็บเงินนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นรถพรีเมียมด้วยแล้วก็บัญชีพรีเมียมด้วยเก็บเงินได้ดีแน่นอนนะแต่ว่าสำคัญตรงที่ว่ามันเล่นมันมากนะเล่นมันมาก <laughs> แล้วก็ใช้เวลาเล่นไปแบบ ไวมากอ่ะเกมเมื่อกี้ไปเท่าไหร่สามนาทีกว่าๆเองจบเกมแล้วนะสามนาทีไม่ไม่ถึงห้านาทีคุณได้เงินแล้ว สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่านะเก็บเงินดีมากนะครับ ก็ไปชมอีกสักเกมนะเกมสุดท้ายเพราะว่าเกมมันแป๊บเดียวจบนะ ไปเกมเอ่อไปชมอีกเกมนะครับเชิญชมครับ ในเกมนี้ครับมาอยู่ในห้อง tier สี่นะแล้วผมก็อยู่ท้ายห้องเลยนะเป็น ท้ายสุดของห้องเลยนะครับ มีจอนข้างละสี่คันเลยนะ โอ้โห จอนเยอะมาก จอนเยอะนี่เป็นเหยื่อผมนะเนี่ยผมไล่ยิงจอนเนี่ยมันเลยเนี่ย ผมเกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะฮะผมก็เนี่ยขึ้นเขาทางนี้เลยดีกว่า ชิงพื้นที่ก่อนนะชิงพื้นที่ก่อนมี อยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดแคมป์ที่ดีมากนะไปจับจองตรงนั้นไว้ได้นี่ก็ ค่อนข้างได้เปรียบนะครับแต่ว่าดูในทีมแล้วไม่ค่อยมีคนเดินตามมา support ผมเท่าไหร่เลย ผมไปอยู่คนเดียวนี่จะไหวไหมเนี่ยลองดูครับลองดู นี่นะครับตรงนี้นะตรงสะพานนี่ เป็นจุดที่เจ๋งมากนะมันจะมีซอกเล็กๆเนี่ย เอาเห็นนะเห็น ลาโก้โอ้โหร้อยเจ็ดสิบ <laughs> นัดแรกร้อยเจ็ดสิบแต่มุมกดตรงนี้ไม่ได้นะมุมกดไม่ได้มุมกดมันแค่ลบห้าเอง ผมก็ได้แต่ยืนมอง <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่เล่นนะ ยิงไม่ได้ก็หาอีกทางหนึ่ง ทางนี้มีรุสอยู่นะฮะ วิ่งยิงครับ เจ็ดสิบสองครับ โดนสวนมาที อืมยี่สิบเอ็ดน้อยจัง เล็งป้อมดีกว่านะ เล็งป้อมดีกว่า อ้าวเรียบร้อยอะ โดนใครคิวไปไม่รู้ อ๋อบิชกันนะบิชกัน คิวรุสไปนะ มาส่องตรงนี้นิดนึงยังอยู่นะลาโก้ยังอยู่ หลบได้นะ ด้านหลังผมไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่มีอยู่สามคนเองสามสี่คนเอง เห็นซูยี่สิบหกอยู่ตรงนู้นไกลๆอยู่นะ ยิงได้ไหมเอ่ย หายไปแล้วไปครับ move ครับ หาจุดยิงใหม่ เรื่องสปอตนี่ก็ ทีล่างๆสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันก็ระยะสั้น สามร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ มี เอ็ม สาม ครับทีมผมนะเดินประกบคู่กันมาอ้าวเห็นมาเดอร์ทู รอเป้าหุบนิดนึงนะเอ้ย ล็อกเป้าได้แต่มองไม่เห็นนะ blinding ไปครับ ยิงมั่วๆไปนั่นแหละ ลาโก้ครับ อยู่หลังเนินนะมีเนินเตี้ยๆอยู่ วิ่งเข้าไปหาเลยดีกว่า อาศัยความเร็วนะแล้วก็แรงม้าสูง ล็อกเป้าแล้วก็ รอนิดหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับ เวสเปอร์ซูยี่หก แล้วก็ไบซันนะฮะ ต้องเก็บให้หมด เรียบร้อย <laughs> เอ็ม ห้า สจวตนี่เขาไป spot ให้นะ เสร็จผมหมดอะ <laughs> ซูยี่หกไม่สนใจด้วย โอ้โห ระยะนี้ไม่โดน พลาดไปคันหนึ่ง ทางนี้มีเฮสเซอร์อยู่นะครับ เฮสเซอร์กำลังเดินเข้ามาเลย เฮสเซอร์นี่ผมยิง track กระจายหมดอะ ไวซะด้วย นี่ไง ยิงหน้าหันเลยนะ เล็ง track เลยอะ จอดอยู่นั่นแหละ <laughs> จอดอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องไปไหนนะครับ จบข่าวนะเฮสเซอร์ Panzer เอส เอฟ แอล นะฮะ จอนอีกคันหนึ่งเหลืออีกคันเดียวนะจอนอุ้ยอุ้ยข้างหลังไล่ยิงตูดผมมานะ Panzer ทู จี ยิงผมไม่โดนหรอก ผมไปเก็บจอนดีกว่า ตัวผมก็มา <laughs> สจวตบอกโอ้โห อุตส่าห์วิ่งมา <laughs> สจวตเซ็งเลย เอ็ม ห้า สจวตแย่งสจวตยิงนะ คันสุดท้ายครับ บี หนึ่ง อะของของของหนา อันนี้หนาจริง แต่ว่า เอช อี อ่ะ ยิงรัวๆอัด เอช อี เข้าไปนี่ก็ เดี๋ยวก็ตายครับ <laughs> เดี๋ยวก็ตาย โอ้โหดูดิ ยิงไม่เข้าเลย เอช อี ระเบิดยังมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้ข้างๆก็ไม่เข้า อ่ะยิงท้ายครับ ยิงท้าย เล็งท้ายไว้ก่อน เออ ได้มาหน่อยนึง <laughs> ได้มาสามสิบหก โอเคครับ เรียบร้อยฮะ เกมนี้ M แตกอีกแล้วนะ M แตกเป็นว่าเล่นเลย สนุกมากนะ เล่นคันนี้ได้เอ Tanker มานะครับ ได้ fighter ไฟฟอยเฟกแล้วก็ได้ ปาสคูชีมิโดนะครับ ก็คือเหรียญที่เราไปคิวอาร์ตี้อย่างน้อย สาม คันนะ ก็จะได้เหรียญอันนี้มานะครับ ได้เงินมา สามหมื่นห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าประสบการณ์ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ได้เงินเยอะดีนะ ผมชอบนะ ได้เงินเยอะดี ยิงไปทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบหก นะ คิวไป สี่ คัน ค่าประสบการณ์เพียวๆนี่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัด เข้าเป้า สิบสี่ เจาะเกราะ สิบสอง damage รวม เก้าร้อยหกสิบหก assist ไปอีก สี่ร้อยสี่สิบห้า เงินที่ได้มา สามหมื่น นี่หักค่าซ่อมไปแค่ เจ็ดสิบห้า เองนะ ค่ากระสุน หกร้อยสี่สิบหก เหลือเงินมาใช้หน่อๆเลย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม เรื่องเก็บเงินนี่เก็บดีมาก เพราะว่านี่ เล่นไปกี่นาทีเนี่ย ห้านาทีกับ เจ็ด วินะฮะ เล่นไปเร็วมากเกมเกมหนึ่งนี้ run แบบแป๊บเดียวเพียงแต่ว่าบางช่วงเวลาเนี่ย ไม่มีคนเล่นนะ tier สอง tier สามไม่ค่อยมีคนเล่นนะก็ อาจจะต้องรอนานแต่ถ้าช่วงไหนที่มันมีคนเล่นเนี่ย แล้วเรามีทั้งรถพรีเมียม tier สามมีทั้ง บัญชีพรีเมียมนะโอ้โหเก็บเงินแบบ รัวๆฮะรัวๆสองหมื่นสองหมื่นแน่นอนสองหมื่นต้องมีแน่นอนนะครับ ก็เป็นรถที่สนุกดีนะผมแนะนำสำหรับคนที่จะ สร้าง ไอ ดี ใหม่นะฮะตอนนี้ยังทันอยู่ยังทันอยู่เข้าไปเอาโค้ดไป เอาโค้ดไปใส่นะครับก็จะได้ ได้รถได้ช่องลงรถได้บัญชีพรีเมียมได้ทองด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกกันนะ ส่วนคนที่มี ไอ ดี อยู่แล้วเล่นมานานแล้วก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าจะไปเล่นใหม่ทำไมนะเพราะว่ามัน เสียเวลาเราเล่น ไอ ดี เดียวดีกว่าทุ่มเทไปกับ ไอ ดี นั้นดีกว่า ไอ ดี เดียวนะครับก็คงถูกใจหลายๆหลายๆคนนะน้องๆหลายๆคนที่แบบอยากเห็นผมเล่น tier ล่างๆบ้างวันนี้ก็เอามาเล่นให้ดูแล้วนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ